น้ำหนักเหยื่อกับการตีเหยื่อปลอม ปัญหาที่มักเกิดขึ้นกับนักหวดเหยื่อปลอมมือใหม่นั้น ก็คือตีเหยื่อไม่ถึงจุดหมายที่หวังไว้ทำให้พลาดโอกาสทองไปอย่างน่าเสียดาย แม้จะพยายามรวบรวมลมปลาลงเต็มท้อง ก็ยังไม่สามารถส่งเหยื่อไปให้ถึงหัวปลาได้อย่างใจหวัง นั่นก็เพราะความไม่สมดุลและสัมพันธ์กันของอุปกรณ์ ไม่ว่าจะคัน รอก สาย และน้ำหนักเหยื่อปลอมนั่นเอง การจัดการอุปกรณ์สิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือ เลือกอุปกรณ์ต่างๆ คัน รอก และสายให้เหมาะสมซึ่งกันและกันสำหรับการตกปลาชนิดต่างๆ เช่นกระสูบ ช่อน ชะโด เป็นต้น เวทคันยอดนิยมก็เช่น หกขีดสิบสอง ปอนด์ แปดขีดสิบเจ็ด ปอนด์ และ สิบขีดยี่สิบ ปอนด์ เป็นต้น อันนี้คือการยกตัวอย่างให้เข้าใจง่ายๆนะครับเวท หกขีดสิบสอง ใช้ตกกระสูบ ใส่สาย พี อี ศูนย์จุดหก ถึง ศูนย์จุดแปด เวท แปดขีดสิบหก ใช้ตกปลาช่อน ใส่สาย พี อี หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า เวท สิบขีดยี่สิบ ใช้ตกชะโด ใส่สาย พี อี หนึ่งจุดห้า ถึง สอง จะใช้ชุด spinning หรือ baitcasting หยดน้ำก็ตามชอบ ก็ใช้หลักการเดียวกัน โดยรอก spinning ที่นิยมใช้ก็ตั้งแต่เบอร์ หนึ่งพัน ไปจนถึง สามพัน ตามชนิดปลา เมื่อจะเตรียมอุปกรณ์เสร็จแล้วก็จะมาถึงการเลือกเหยื่อที่มีน้ำหนักเหมาะสม น้ำหนักเหยื่อ น้ำหนักเหยื่อปลอมแต่ละประเภทก็มีขนาดและน้ำหนักที่แตกต่างกันไป แน่นอนว่าเหยื่อที่มีน้ำหนักมากก็จะช่วยส่งตัวเองให้ได้ระยะที่ไกลขึ้น ไกลกว่าเหยื่อที่เบากว่าในชุดอุปกรณ์เดียวกัน โดยเหยื่อที่อยู่ในเรทเหยื่อเบาอยู่ที่ หนึ่งถึงห้า กรัม เหยื่อน้ำหนักกลางๆ หกถึงสิบสอง กรัม เหยื่อหนักก็ตั้งแต่ สิบสามถึงยี่สิบ กรัม เป็นต้น ส่วนเหยื่อที่หนักมากกว่านี้ก็ไม่ค่อยจะเป็นปัญหาในการหวด จะเป็นเรื่องของพละกำลังนักตกซะมากกว่าอีกทั้งชนิดเหยื่อก็ให้ความรู้สึกที่แตกต่างกัน เช่นเหยื่อโลหะ สิบ กรัม กับเหยื่อยาง สิบ กรัม ทำไมถึงรู้สึกว่าตีเหยื่อโลหะได้ไกลกว่าเหยื่อยางที่มีน้ำหนักเท่ากัน โดยขนาดและน้ำหนักเหยื่อนี้ก็ต้องสัมพันธ์กันกับการเลือกใช้สำหรับตกชนิดปลานักล่าต่างๆ ปลาขนาดเล็กก็ใช้เหยื่อขนาดเล็กที่มีน้ำหนักเบา ปลาขนาดกลางก็ใช้เหยื่อขนาดกลางที่มีน้ำหนักพอดีพอดีปลาขนาดใหญ่ก็ใช้เหยื่อที่มีขนาดใหญ่ขึ้นและน้ำหนักเพิ่มมากขึ้น การเลือกใช้เหยื่อ การเลือกใช้เหยื่อปลอมนั้นไม่ว่าจะชนิดใด ผิวน้ำ ดำน้ำ เหยื่อโลหะ เพื่อให้เหมาะสม ตีไกล ตีแม่น ก็ขึ้นอยู่กับน้ำหนักเหยื่อที่สมดุลกับอุปกรณ์ เพราะชนิดของเหยื่อจะมีผลต่อการสร้าง action ส่วนน้ำหนักของเหยื่อนั้นจะมีผลกับระยะการตี โดยการเลือกที่ง่ายที่สุดก็คือดูจากรายละเอียดที่คันซึ่งจะระบุน้ำหนักเหยื่อที่เหมาะสม ผ่านการทดสอบมาจากผู้ผลิตแล้ว โดยจะระบุมาเป็นกรัมหรือออน ในตัวอย่างจะเป็นออน สามทับแปด ถึง สามทับสี่ ออน แปลงเป็นกรัมก็อยู่ที่ สิบเอ็ดถึงยี่สิบเอ็ด กรัม เราก็เลือกน้ำหนักเหยื่อปลอมที่อยู่ใน rate ที่เขากำหนดมาให้ใช้นั่นเอง แล้วเหยื่อที่น้ำหนักต่ำกว่าหรือสูงกว่าที่ระบุมาจะใช้ได้หรือไม่ ก็ตอบว่าได้ แต่อาจไม่ได้ประสิทธิภาพที่ดีพร้อม เช่น ใช้เหยื่อเบากว่าที่ระบุ ตีไปก็จะได้ระยะทางที่สั้นลง และอาจมีผลเสียต่ออุปกรณ์ เช่น ตีเหยื่อที่มีน้ำหนักมากกว่าที่ระบุไว้บ่อยๆ ก็อาจทำให้ไกด์สึกหรอเร็วขึ้น หรือคันเสีย action ได้ในระยะยาว เพราะคันแต่ละรุ่นแต่ละ weight ถูกออกแบบมาเพื่อตอบสนองตามงานของมัน มันจึงมีหลายๆ weight หลายๆ ความยาว หลายๆ action ให้เลือกใช้นั่นเอง การปรับแต่งอุปกรณ์ การปรับแต่งปรับเปลี่ยนเพื่อให้การส่งระยะเหยื่อน้ำหนักเดิมๆได้ไกลขึ้น โดยใช้อุปกรณ์เดิมๆนั้น ก็เช่น การลดขนาดหน้าตัดสายลง การเปลี่ยน spool รอกเป็นแบบ spool ตื้น หรือการปรับหน่วง ปรับแต่งแม่เหล็กในรอก baitcasting หรือรอกหยดน้ำก็จะช่วยในการส่งเหยื่อได้ไกลขึ้นระดับหนึ่ง ส่วนในรอก spinning นั้นถือว่าสามารถส่งเหยื่อเบาได้ดีสำหรับมือใหม่ นอกจากนี้ action คัน ขนาดความยาวก็มีผลกับการส่งเหยื่อด้วยเช่นกัน ตีไกล ตีแม่น นักตกปลามือใหม่หลายๆท่านนั้นมักคำนึงถึงการตีเหยื่อให้ได้ระยะไกลมากกว่าตีแม่น หลายๆ ครั้งที่ต้องการให้ได้ระยะ จึงออกแรงหวดเหยื่ออย่างหนักหน่วง ส่งผลให้ร่างกายเหนื่อยล้าได้เร็วกว่าการตีเหยื่อตามปกติ ซึ่งทั้งการตีไกลและตีแม่นนั้นล้วนเป็นปัจจัยสำคัญ ที่ช่วยให้การตกปลาด้วยเหยื่อปลอม ประสบความสำเร็จบางหมาย พื้นที่ในการตีเหยื่อไม่ไกลมาก ความแม่นจึงมีความสำคัญ ยิ่งตีเข้าไปจุดที่ปลาอยู่ได้แม่นเท่าไหร่ก็สร้างโอกาสให้นักตกปลามากขึ้น แต่บางสถานการณ์ปลาขึ้นจิบหรือไล่เหยื่ออยู่ไกล การตีไกลสู่เป้าหมายก็มีความสำคัญทันทีเช่นกัน เพราะตราบใดที่เราตีถึงจุดที่มีปลานักล่าอยู่ มันก็สร้างโอกาสได้ปลาให้กับนักตกปลามากขึ้นนั่นเอง ดังนั้นจะให้ดีคือ ตีไกลก็ต้องตีแม่นด้วยครับ เหล่านี้ก็เป็นแนวทางเบื้องต้นสำหรับมือใหม่ กับการเลือกใช้เหยื่อที่มีน้ำหนักแตกต่างกัน ให้เหมาะสมกับอุปกรณ์ เพราะหากเลือกใช้สัมพันธ์และสมดุลกัน ทั้งอุปกรณ์และเหยื่อก็จะส่งผลถึงประสิทธิภาพที่ส่งออกมาของอุปกรณ์และเหยื่อได้เต็มที่ ได้เต็มระยะการส่งเหยื่อนั่นเอง ก่อนจากกันขอฝากร้านไทบ้านฟิชชิ่งร้านจำหน่ายขายเหยื่อปลอม และอุปกรณ์ตกปลาต่างๆ ทั้งปลีกและส่ง ทางเพจ Facebook Lazada Shopee และ TikTok อย่าลืมกดถูกใจ กดติดตาม และเข้าไปเลือกชมกันได้นะครับ สวัสดีครับ